พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ทะเลหาดสำราญแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชมคลิปนี้มาไปด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ อ่าครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวหาดสำราญนะครับหาดสำราญ ก็อยู่บ้านนาเหนือเนี่ยครับท่านผู้ชม อ่าบ้านนาเหนือ บึงกาฬเรานะครับท่านผู้ชม หาดสำราญคนเยอะนะวันนี้เริ่มเยอะขึ้นมาทุกวันเลยครับแต่เมื่อวานนี้คนน้อยกว่านี้แต่วันนี้เริ่มคึกคักแล้วท่านผู้ชม ก่อนจะถึงวันสงกรานต์เนี่ยโอ้คงคนคงแน่นนะครับท่านผู้ชม หาดสำราญครับท่านผู้ชมครับคน เริ่มมากันนะครับ เดี๋ยว บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมลงไปชมใกล้ๆเลยว่าคน มีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมเราไปลุยเลยมาไปกับบ่าวสมบัติครับท่านผู้ชม ทะเลแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ทุกปีนะครับเว้นแต่ปีที่แล้วไม่ได้มาเล่นกันนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าทางรัฐบาลห้ามกันมาให้เล่นนะครับแต่ปีนี้นะครับก็เริ่มแล้วสำหรับสงกรานต์บ้านเรานะครับทะเลน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม จังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่หลังสาธารณสุขอำเภอเมืองบึงกาฬเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม วันนี้คนเริ่มเยอะแล้วครับท่านผู้ชมมาเล่นน้ำกันแล้ว ตรงนี้เป็นหาด ที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมหาดสำราญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ก็ตรงนี้ก็มีทุกปีนะครับท่านผู้ชมมีทุกปี นะครับเว้นแต่ว่าปีไหนที่มีรัฐบาลอย่างปีที่แล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เงียบเหงาไปปีนี้รัฐบาลท่านไม่ห้ามก็ คึกคืนกันนะครับท่านผู้ชมเริ่มกันแล้วนะครับพี่น้องครับ คนก็เริ่มหลั่งไหลมาเที่ยวกันนะครับคนก็ ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับก็อยากจะมาเที่ยวชายทะเลบ้านเรากันนะครับพี่น้องครับช่วงนี้น้ำโขงก็ขึ้นมานิดๆนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวว่าทางประเทศจีนเขาปล่อยน้ำมาก็ทำให้น้ำตรงนี้ขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ดีมากๆเลยครับท่านผู้ชมน้ำโขงขึ้นมาแบบนี้ นะครับท่านผู้ชมก็ทำให้เราเห็นน้ำโขงก็รู้สึกเบิกบานใจนะครับท่านผู้ชมหรือยังไงนะครับบ่าวสมบัติก็พาท่านผู้ชมมา ชม กินลมชมวิวลำน้ำโขงนะครับยาม นี้ก็ยามเย็นนะครับท่านผู้ชมประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆนะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมแต่คนก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่นะครับท่านผู้ชม คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอยู่ เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมมาชมกันนะครับมาชมน้ำโขงชมความงามชมหาดนะครับ หาดอะไร หาดสำราญครับท่านผู้ชมหาดสำราญ บ้านนาเหนือ ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม ถ้ามาบึงกาฬก็ลองมาเที่ยวดูนะครับท่านผู้ชมอยู่ต่างแดน วันสงกรานต์แล้วท่านก็แวะมาเยี่ยมชมกันนะครับ อันนั้นเมื่อกี้จะเป็นข้างล่างนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นบรรยากาศข้างล่างแต่อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบนรถลาเยอะแยะครับท่านผู้ชม รถยาแน่นรถลาแน่นเลยวันนี้ แต่ว่าไม่รู้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทางจังหวัดจัดการยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นแบบนี้วันสงกรานต์ถ้าไม่มีอะไรมาตรการต่างๆออกมาก็คงจะ ลำบากนะครับคนจะแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่เป็นระเบียบแบบแผนด้วย นะครับ ยิ่งวันสงกรานต์เข้ามาเนี่ยโอ้คนคงจะเยอะเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติก็จะมาจ้องจ้อง มองมองดูนะครับเอาบรรยากาศฝากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับพี่น้องครับ รถลานะครับรถนักท่องเที่ยวนกนัก ที่มาเล่นหาดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจอดเรียงรายกันไปหมดเลยนะครับ ตำรวจก็ไม่มี <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ทางตำรวจว่ายังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาจะ จัดสรรกำลังตำรวจมาดูแลตรงนี้นะครับ คนก็เริ่มมากันนะครับท่านผู้ชม ทั้งรถทั้งคนนะครับท่านผู้ชมลงไปข้างล่างนู้นนะครับบ่าวสมบัติก็ไม่ได้ไปลงไปลงไปข้างล่างแล้ว ยืนอยู่ข้างบนนะครับ ยืนอยู่ข้างบนก็มองเห็นคนข้างล่างกำลัง พากันลงหาดกันนะครับพี่น้องครับ คนมาเที่ยวกันเริ่มมาเยอะแยะครับท่านผู้ชม ก็คงจะน้องๆหาดคำสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมหาดคำสมบูรณ์ก็สงกรานต์ก็คนเยอะ แต่อันนี้ก็คนคงจะน้องๆหาดคำสมบูรณ์จากคำสมบูรณ์หาดคำสมบูรณ์บึงหงหลงก็คงจะมาหาด สำราญเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็มีร้านค้าร้านขายอยู่ข้างในนะครับลง ไปกินน้ำไปเล่นน้ำแล้วก็เข้ามากินข้าวกินอะไรนะครับมีร้านขายอาหารด้วยนะครับอยู่ใน หาด นะครับพี่น้อง พกแต่เงินมาอย่างเดียวครับท่านผู้ชมแต่เสียอย่างเดียวจะห้องน้ำจะมีไหมล่ะอันนี้อันนี้สำคัญนะก็ฝากทางคนจัดด้วยก็แล้วกันนะครับน่าจะมีห้องน้ำห้องส้วมให้ก็หน่อยก็ดีนะครับ โอ้นะครับดูข้างล่างคนกำลัง แห่แหนกันเข้ามาชมหาดคำหาด สำราญกันนะครับท่านผู้ชม คนกำลังมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยครับช่วงค่ำๆนี้ขนาดพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วก็ยังมีคน มานะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ก็ใกล้จะถึงวันสงกรานต์นะครับพี่น้องครับใครๆก็อยากจะมาเที่ยวมาสนุกกันนะครับ เดี๋ยววันสงกรานต์บ่าวสมบัติจะลุยลงไปข้างล่างนั่นแหละนะครับ แต่วันนี้บ่าวสมบัติไม่พร้อมที่จะลุยก็เลยถ่ายดูข้างบนไว้ก่อนนะครับพอเป็นลาดราวเดี๋ยววันสงกรานต์จริงๆเดี๋ยวบ่าวสมบัติจะลุยลงไปข้างล่างเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชม ก็เป็นหาดนะครับท่านผู้ชมเป็นหาด นะครับ โน่นที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นไฟ ถนนเฉลิมพระเกียรติถนนข้าวเม่าอะไรนะครับท่านผู้ชม ค่ำแล้วด้วยวันนี้ค่ำแล้วนะครับ เอาภาพบรรยากาศริมโขง ชายทะเลริมโขงครับท่านผู้ชม ทะเลริมโขงเมืองบึงกาฬนะครับพี่น้องครับ สวยงามมากๆครับท่านผู้ชม ทะเลแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ คนก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมมาเที่ยวกันมาเที่ยวหาด รถก็ถ้ารถเล็กก็ไม่น่าไม่น่าจะลงไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่ก็ลงได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นรถ เล็กก็ไม่น่าจะลงอาจจะขึ้นยากลงยากแค่หน่อยหนึ่งนะครับไม่แนะนำอยากจะให้ลงเลยรถเล็กนะครับอาจจะขึ้นยากลงยากนะครับพี่น้อง ครับดูข้างบนแล้วจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศข้างบนนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศข้างบนสนามเด็กเล่นนะครับทั้งลานออกกำลังกาย วันนี้คนคึกคักเป็นพิเศษครับท่านผู้ชม คนคึกคักน่าดูเลย ข้างบนนี้นะครับพี่น้องครับ คนคึกคักพอสมควรนะครับ บรรยากาศยามเย็นณอำเภอเมืองบึงกาฬใกล้จะถึงวันสงกรานต์นะครับท่านผู้ชม คลึกครื้นครับท่านผู้ชมครับ แต่อย่างเดียวนะครับผมบ่าวสมบัติกลัวว่าใกล้จะถึงวันสงกรานต์ ไม่รู้จะใครจะที่ไหนมาจากไหนไม่รู้บ้างเลยนะครับก็จะมาเที่ยวกันแล้วก็จะเอาอะไรมาให้ ชาวจังหวัดบึงกาฬบ้างก็ไม่รู้นะครับเรื่องนี้ก็ต้อง ขอฝากทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับดูแลเป็นพิเศษด้วยนะครับท่านผู้ชม บึงกาฬเราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โควิด สิบเก้า ไม่มีเลยนะครับพี่น้องแต่เที่ยวนี้ก็ไม่รู้นะครับก็ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดูแลด้วยนะครับพี่น้องครับ ครับทีนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม